สวัสดีชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับมีเนื้อหาสาระดีๆนะครับมีเทคนิคการเล่นมีข้อแนะนำมาฝากสำหรับนักกีตาร์มือใหม่เช่นเคยครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะที่เป็นประสบการณ์เป็นความรู้เป็นข้อแนะนำผิดๆที่นักกีตาร์ที่อาจจะเล่นมาก่อนเล่นมาเนิ่นนานแล้วไปแนะนำนักกีตาร์มือใหม่เท่าที่ผมเห็นนะครับในสื่อโซเชียลในโลกออนไลน์เนี่ยหลายอย่างวันนี้ผมจะยกอย่างหนึ่งที่ยอดฮิตเลยก็คือเรื่องของการนำสายกีตาร์ไฟฟ้ามาใส่กับสายกีตาร์มาใส่กับกีตาร์โปร่งเพื่อที่จะแก้ปัญหาอาการเจ็บนิ้ว เพราะว่ามันเป็นปัญหาหลักๆที่นักกีตาร์มือใหม่จะต้องเจอ เรี่ยวแรงยังไม่เพียงพอกดสายยังไม่คล่องไม่รู้จังหวะไม่รู้น้ำหนักการลงนะฮะแล้วก็ ขาดประสบการณ์เนี่ยก็จะทำให้นะครับเจออาการบาดเจ็บเจอตรงนี้นะครับปลายนิ้วมือซ้ายเนี่ยดังนั้นก็เลยถูกแนะนำว่าสายกีตาร์ไฟฟ้ามันมีความอ่อนความนิ่มกว่านะแล้วเอามาใส่กีตาร์โปร่งเนี่ยมันก็จะทำให้เรียกว่าเล่นง่ายด้วยคำพูดที่สวยหรูบางทีว่า ถ้าเราสามารถที่จะเล่นได้โดยไม่เจ็บนิ้วเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีทำให้มีกำลังใจในการไปต่อนู่นนี่นั่นนะฮะ ทำไมผมถึงคัดค้านความ เรียกว่าความรู้ตรงนี้ข้อแนะนำตรงนี้นั่นก็เพราะว่า <coughs> สายกีตาร์โปร่งกับไฟฟ้าเขาทำแยกกันมาชัดเจนมันจะมีลักษณะการออกแบบการดีไซน์ที่เรียกว่าไม่ได้เหมือนกัน แม้ว่ามันจะพันสายมาเหมือนกันก็ตามประเด็นแรก ประเด็นต่อมาก็คือเป็นความจริงที่ว่าสายเบอร์ใหญ่จะต้องออกแรงในการกดเนี่ยมากกว่าสายเบอร์เล็กทั้งที่ตั้งคีย์เดียวกันอย่างกีตาร์ตัวนี้ตั้งคีย์มาตรฐานคีย์ E แล้วก็ใส่สายเบอร์ 1152 แต่ถ้าผมไปเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งนะผมใส่สายเบอร์11356 บ้างบางทีนะครับ1254 บ้างอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือจะรู้สึกว่า จับยากขึ้น นะครับขอทาบนิ้วรู้สึกว่าเมื่อยมือมากขึ้นเล่นโซโล่เนี่ยติดติดขัดมากขึ้นผมก็ต้องพยายามในการกดมือซ้ายมากขึ้นใช่ครับสายเบอร์ใหญ่มันจะมีความตึงกว่าแม้ว่าจะตั้งในระดับเท่ากันคีย์เดียวกันเนี่ย ก็เลยฟังมาตรงนี้ปุ๊บหมายถึงว่าเราใช้สายเบอร์เล็กลงก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งถูกต้องไหมครับถูกต้องเลยฮะ ก็แนะนำนะฮะเป็นเบอร์ 1050 หรือเบอร์ 9 ตามจริงเบอร์ 9 ผมไม่อยากจะแนะนำหรอกเพราะว่าถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เวลาดีด โดยเฉพาะตีคอร์ดแบบแรงๆเนี่ยเสียงมันจะแกว่ง มันจะแกว่งฮะ มันจะตีเฟดนะครับตรงนั้นเนี่ย ก็เลยอยากจะแนะนำเป็นเบอร์ 1050 ดีกว่า เป็นสายกีตาร์โปร่งนะ เพราะว่าสายกีตาร์ไฟ มันจะมีดีอยู่อย่างเดียวเท่าที่ผมไม่ใช่ว่าผมไม่เคยลองผมลองมาหมดแล้วผมถึงกล้าพูดได้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่า สายมันเล็กมาก สายหนึ่งสายมันเล็ก 2 ก็คือการดีไซน์เนี่ยนะครับมันก็จะแตกต่างกันว่ากีตาร์ไฟฟ้าเขาจะเล่นเอาเสียงเนี่ยมาจากตู้แอมป์ถูกไหมครับ มันจะผ่านไฟฟ้าผ่านอะไรมามันไม่ใช่เสียง pure ๆไม่ใช่เสียงธรรมชาติเสียงอะคูสติกเหมือนกีตาร์โปร่งไง ดังนั้นมันเอามาวัดกันไม่ได้เลยครับคนละเรื่องกันเลย มันจะจับง่ายอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นสายเบอร์เล็กอย่างต่อให้คุณใช้เบอร์ 10 มันก็จะเป็น1050ไม่ใช่เบอร์ 10 ก็เป็น 1042 1046 อย่างเงี้ยมันจะเล็กมากเลยเวลาเกาเนี่ยเสียงจะแกว่งมากเลยโดยเฉพาะเกาสายเปล่าสายที่ไม่ต้องจับอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ มันก็เลยมีผล เวลาที่ตีคอร์ดแรงๆหรือบางทีเพี้ยนเร็วเพี้ยนง่ายสายมันจะมีความแกว่งความสั่นมากกว่าเดิมเพราะว่ามันเป็นสายเบอร์เล็กและก็การดีไซน์การออกแบบที่ผมบอกไปดังนั้นนะครับข้อแนะนำสุดท้ายสั้นๆเลยนะครับพูดมาตั้งเนิ่นนานเนี่ยอย่าไปเอาสายกีตาร์ไฟฟ้ามาใส่กีตาร์โปร่งอย่าไปคิดง่ายๆแบบนั้นถ้ามันใส่แทนกันได้เขาจะดีไซน์มาแยกกันเพื่อการไหนไม่ทราบใช่ไหมฮะใครที่ไปแนะนำน้องๆมือใหม่อยู่แบบนี้ผมว่าไม่ใช่สิ่งที่ดีงามเลยนะ ผมไม่ได้บอกว่าผมถูก 100% หรอกครับเพียงแต่ว่าวิธีการจะทำให้มันเล่นง่ายนอกจากสายมันเล็กลงคุณสามารถเอากีตาร์ไป set up ถ้าทำได้เองก็ทำไปนะครับตะไบเลื่อยตัดเหล็กเนี่ยถูถูถูตรงนี้นะครับนัดสะพานสายหรือตรงเนี้ยกระดาษทรายถูๆลงไปให้มันนี่นะครับแล้วก็หมุนขันคอด้วยในส่วนหนึ่งเพราะว่ากีตาร์จะเล่นยากนอกจากคุณเป็นมือใหม่แล้วเนี่ย ก็ดูที่ตัวกีตาร์ด้วยสายใหญ่เกินไปสำหรับมือใหม่ก็เจ็บนิ้ว คอมันสูงเกินไปหมายถึงว่าสายอยู่สูงเกินไปก็เจ็บนิ้วถูๆนะครับหรือว่าคอมันโก่งมันงอก็เช็คนะ เช็คเอาหรือถ้าอยู่ใกล้ร้าน นะครับโดยเฉพาะร้านขายกีตาร์ใหญ่ๆส่วนมากบางทีก็จะ มีช่างหรือเจ้าของร้านก็เป็นช่างด้วยเนี่ยก็ส่งให้เขาไปเลยนะฮะบางทีก็200 300 400ก็แล้วแต่หรืออาจจะมากกว่านี้น้อยกว่านี้ผมก็ไม่ทราบได้ลองไปถามกันดูเอาไป set up ใหม่เนี่ยมันเหมือนได้กีตาร์มาคนละตัวเลยนะ คือมันจะเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมและยิ่งเปลี่ยนสายเล็กลงไปก็จะยิ่งจับง่ายนะครับผมไม่เถียงนะฮะว่าถ้าเล่นง่ายจะมีกำลังใจในการเล่นสำหรับมือใหม่นี่คือข้อคิดที่อยากฝากกันเอาไว้ครับ